สวัสดีครับจากช่องสถานีรถไถนะครับ วันนี้มารีวิวรถไถ1คันนะครับ คันนี้เป็น 6,600 เสื้อลายนะครับ ล้อหน้าเป็น ขอบ 16 นะครับยางใหม่ หลังเป็น 30 นะครับ แต่งด้วยหลังคาซิ่ง สีเทานะครับเป็นรถที่เก็บงานนะครับมีเก็บรั่วซึมนะครับแล้วก็มีเช็คสี นะครับสีใหม่ทั้งคัน ครับคันนี้ไม่ได้ติดเทอร์โบนะครับ ชุดด้านหน้าเป็นของ CMT นะครับแล้วก็คันนี้จะเดิน งานแป๊บใบมีดนะครับเป็นแป๊บเลดด้วย รวมถึงแป๊บออยน้ำมัน ด้วยนะครับ บังโคลนเป็นบังโคลนใหญ่นะครับหลังคาซิ่งคันนี้ใส่สีเทานะครับมีเวท1ตัว นะครับ หลังเป็น 18.430 นะครับ 6,600 คันนี้นะครับติดด้วย 1,700 นะครับของ กิมเฮง ลำนาลาย นะครับสภาพแบบนี้เลยครับเป็นรถที่พร้อมใช้นะครับ ลูกค้าที่สนใจนะครับมาทดสอบขับได้ที่อำเภอโคกสำโรง จังหวัดลพบุรี นะครับ 0973560051 นะครับมาทดสอบขับ นะครับมาลองดูได้นะครับ คันนี้มี แป๊บ พวงมาลัย power นะครับ เราใส่ เดินเป็นเลสให้ นะครับแล้วก็มี ระบายนะครับเป็นเลส พวงมาลัยเป็นแบบ power นะครับ รถพร้อมใช้นะครับ มาทดสอบขับมาลองได้นะครับอยู่ที่อำเภอโคกสำโรงจังหวัดลพบุรีครับ 0973560051 ครับเดี๋ยวลองฟังเสียงเครื่องกันหน่อย เครื่องดีนะครับคันนี้6,600เสื้อลายนะครับคันนี้ รถพร้อมใช้นะครับ อยู่ที่อำเภอโคกสำโรงจังหวัดลพบุรีนะครับ ราคาอยู่ที่ 375,000 บาท นะครับเอกสารเล่มทะเบียนนะครับมาทดสอบ ขับได้นะครับลองดูนะครับเดี๋ยวลองดูไฮดรอลิกนะ ไฮด้าเป็นของ CMT นะครับ หลังกิมเฮงนะครับ เดินเบาๆนะครับไม่ต้องเร่ง พวงมาลัย power นะครับตรงนี้ เบาๆนะครับมือเดียวนะ เดินเบานะครับ ลองดูได้นะครับ เดี๋ยวลองดับเครื่องดูหน่อยนะครับ ดูระบบไฮดรอลิกหน่อย ไฟหน้านะครับใส่เป็น LED ให้นะครับวันนี้ รถพร้อมใช้นะครับ 0973560051 ครับอยู่ที่อำเภอโคกสำโรง จังหวัดลพบุรีนะครับ นิ่งเงียบนะครับ 1,700นะครับของกิมเฮงนะครับ ลูกค้าที่สนใจมาทดสอบขับได้นะครับ มาลอง ไถมาลองขับดูนะครับ 6,600 เสื้อลายนะครับ อำเภอโคกสำโรงจังหวัดลพบุรี นะครับพร้อมหลังคาซิ่งไปเลย ท่อแต่ง ขอบคุณครับ